พี่จะพาน้องสาวไปแว่นแว่นแว่น ก็ไปซื้อแกงอ้าวรถคันนี้ไปไหนจ๊ะทางเข้า ทางออกอยู่ไหนจ๊ะ จะเข้าจะออกบอกเจ๊เพชร ทางเข้าทางออกออกได้หมดนะเออเอา มอเตอร์ไซค์พาไปเนาะโอ้ยมาเที่ยวพัทยากันลงแล้วค่ะ เอฟ ซี จะไปไหนกันจ๊ะ จะไปศาลพัทยาเอ้า นายบอกว่าจะไปอ่าอลันสาแก้วมาโผล่พัทยาได้ไง โอ้ยเนาะ ก็คนมันไปเที่ยวเนาะแล้วเทือก็บอกผิดบอกเถือกทำคอนเทนต์นู่นนี่นั่นค่ะบ่ว่ากันดอกจ้าจะมาจับผิดอะไรกัน รถกับรถสันน้ำมันกับน้ำมันสันเติมเนาะ สันสิไปใส่มันเป็นอย่างเดียวเนี่ย สันก็มาหาผู้บ่าวกินตัวเนาะ แม่นบ่ เอฟ ซี สันก็มาหาผู้บ่าวกินแซ่บๆเนาะ อืม เลี้ยวซ้ายเทพประสิทธิ์ นั่น ไปแว่พม่าออกมาเด้อระวังถึกต่ำเด้อล่ะ อ่ะ โอ้ ศาลจังหวัดพัทยาศาลแขวงพัทยาไปไปทำอะไรเดี๋ยวก็รู้ ก็มามีธุระนั่นแหละเนาะ ไม่มีธุระจะมาทำไมอ่ะ แต่ก็มาเงียบๆไม่ต้องโฉงชางโฉงชางนะเออไม่ใช่มาจัด อ่า งานวัดหรือว่ามาจัดอ่า แห่ แห่มังกรจะได้ปุ้งปังปุ้งปังตะลุงตุ้งแซ่ตุ้งแซ่ตุ้งแซ่ เอาไว้ตุ้งแซ่ตุ้งแซ่ตอนเราชนะแล้วใช่ไหมคะ นะคะไม่มีเกียร์ไม่มีไก่ไม่มีนู่นนะเอากันให้เต็มที่เลยนะตอนนี้ได้ข่าวว่าอ่อนลงเยอะเหรอจ๊ะเอ้ยขี้คุยไปเยอะก็ไม่ต้องอ่อนหรอกค่ะนะพอรู้ว่าเข้าข้อผิดปุ๊บนู่นนี่น่าจะไก่เกลี่ยเอ้ย มันยังไงนี่นะดูมันน่าเกลียดมันน่าอายนะจ๊ะ สู้ให้สุดนะคะแล้วไปหยุดที่เรือนนอนเหมือนท่านเปาบุญจินบอกนั่นแหละค่ะ นะเพราะว่ามันมีคนเอา ฟ้องเท็จ เอ่อเบิกความเท็จไปแล้วอาจจะมาไกล่เกลี่ยได้ไงก็ไม่รู้เนาะก็ไม่รู้นะอันนี้คือนิทานจากดาวอังคารนะคะ ก็ขับรถไปเล่านิทานไปแล้ววันนี้มาทำอะไรจ๊ะ เอาก็ต้องมามีหลักฐานมามีเอกสารจากศาลนั่นแหละเนาะไม่งั้นจะมาทำไมอ่ะมาศาลก็คือมาขออะไรมายื่นอะไรส่งคลิปส่งเพิ่ม ส่งเอกสารขอนู่นขอนี่แถลงสารอะไรก็ว่าไปแต่ว่าประกันตัวไม่ได้ประกันนะเลยเคสประกันตัวมาแล้วเหลือแต่รอนัดสืบนัดรวบรวมเอกสารเออ นัดไกล่เกลี่ยนะแต่เราอะสมศักดิ์ศรีเนาะ ก็สู้ก็สู้ให้สุดใครผิดก็รับผิดชอบไปไม่ใช่ว่าโอ้ยตอนแรกก็บอกตัวเองไม่ผิดไม่ใช่ตัวเองไม่ผิดไม่นู่นแต่พอจวนตัว ไก่เกลี่ยไม่ได้หรอกนะไก่เกลี่ยก็ต้อง ค่าสินไหมให้เขาไปถ้าไก่เกลี่ยสมน้ำสมเนื้อ ใช่ไหมจ๊ะ เอฟ ซี เจ้าค่ะ ไป มาซะเย็นเลยเนี่ยเออ โอ้ยก็มาจากกรุงเทพเนาะ ภารกิจหลายขึ้นศาลลงศาลสองศาล สามศาลสองวันสามวันสองศาลสองศาลสามวันเอ้า ก็แม่นเป็นอย่างมโนดีเนาะมานองมาเน่ อยู่ดีดีก็มาพัทยา พัทยาพัดผมมันต้องมีอะไรแหละตามไปดูนะว่ามาทำไมพัทยาเดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยวก็รู้นะคะเราคุยกันบนศาลไทยฟงเรื่องเอกสาร คลิปเสียงคลิปวิดีโออย่าเล่นกับระบบอย่าโกหกศาลนะโกหกศาลนี่คุกเท่านั้นนะจ๊ะไม่ได้แบบโซกโซเชียลนะที่ใส่ร้ายใส่ความเสียมด่าเอฟส่ง เอฟ ซี แล้วไม่ผิด แต่บนศาลนี่โกหกนิดเดียวคุกเจ็ดปีเลยนะอืมที่หลีอันนี้ข่อยว่าฟังเด้อข่อยบ่ได้คู่ไปได้ข่อยว่าข้อกฎหมายฟังว่า อย่าสิหาตัวศาลหรือว่าอย่าสิหาอันใส่แว่นไปด่าผู้นั้นผู้นี้ เราว่าเจ้าของบ่ผิดเพราะผิดมากก็สิแถอีแลกจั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 ก เกลียดมากเลยคนแถนี่นะก็เอาให้นั่นแหละนะทั้งกูรูทั้งคนแถแถแหละ ไปอยู่เรือนนอนดัดนิสัยไอ้พวกอันธพาลใส่ร้ายใส่ความ <coughs> คิดจะตบทรัพย์เขาแล้วพอแพ้เข้ามาจวนตัว ร้องขอแต่ศาล อีหลงกงแกไก่เกียไก่เกียเดี๋ยวก็รู้นะคะ ให้มันสมน้ำสมเนื้อนะจ๊ะติดคุกห้าปีสิบปีเบิกความเท็จฟ้องเท็จ เอออะไรก็ว่าไปพยาธิเท็จ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราก็จะไปถึงนั่นแหละ พาไปเที่ยวพัทยาทั้งทีไม่ถ่ายเลยไม่ได้ไลฟ์นะ เอฟ ซี เพราะว่าคุยโทรศัพท์อะไรอยู่ ไม่สามารถไลฟ์ได้เพราะเดี๋ยวเสียงคนอื่นเข้าไปไง อยากทำคลิปแป๊บๆนี่ได้ก็ว่าเงียบเด้อนั่งซื่อๆนั่งเฉยๆนะมากับใครอะไรอย่างงี้ใช่ไหม อืมเดี๋ยวเลี้ยวขวาข้างหน้าก็ศาลพัทยาแล้วค่ะใกล้ถึงแล้ว
ครับผม
เอ๊ะวันนี้ได้ข่าวว่าใครไปประกันตัวใต้ถุนศาลเนาะ โอ้ยก็ประกันตัวเดี๋ยวก็ได้ออกไม่ต้องไปข่มขู่ไม่ต้องไปอะไรเขาหรอกไม่ต้องไปคัดค้านประกันตัวเขาหรอก เหมือนอีฉันนี่โอ้ยคัดค้านประกันตัวศาลให้สาบานตนซ้ำ แล้วตอนนี้ทำท่าจะมาขอไก่เกลี่ยโอ้ยสู สู้ว่าปัจจัยบ่ถึงเลยเนาะใจอะมักรังแกเขาเอาเปรียบเขาข่มขู่เขาว่าว่าว่าถึงคิวตัวเองมั่งระวังเด้อแมงโมแมงเมาหมาเห่าไก่กามากี่เลื่อนกี่เลียน เจ๊แว่นเจ๊แว่นนะคะเจ๊แว่นชะตาขาดแล้วค่ะกูรูก็หน้าเหลือหลาเหลือหลาแล้วโบตันก็ไม่ไหวนะโบตันแถอีแหลกแจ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 กจนนั่นเป่าบุญจินใส่หัวเลย ทั้งแถทั้งโอ้ยขอเลียนขอเลียนโอ้ยื้อชีวิตเหตุงานทั้งสิบ่คือเด้ออย่าหาเหตุจังสันเด้อสู อย่าไปเล่นกับระบบนะโบตันนะ ระวังโบตันจะแบบว่า โดนปลดกลางอากาศเด้อสิบอกให้เหตุโตจังสันนะ เออเรื่องกฎหมายกับสู้กันตามกฎหมายมันไม่ที่เหลือเถื่อแจกเถื่อแจกเถื่อแจกอย่าอมโบตันอย่าสิฟันคอนเกต โอ้ยเนาะไปฟ้องกันเป่ากันไหม ฟ้องกันเป่ากันดีกว่าว่าอันเป่าขาโบตันแถแจกเฉียแจกเฉียแจก ศาลจังหวัดพัทยามาถึงแล้วค่ะ ก็พัทยาพัดพง ว้าวว้าว where you go last night I love เมืองไทย I love พัดพง ไปไปไปศาลสิปิดแล้ว อ้าวรถหลายแท้ เอาไปกันแล้วอีหลา เลี้ยวบ่หรือว่าจังใดนี่ก็ตีโค้งคักแท้โอ้ย สูเอ่ย สูเอ่ยจะบอกให้สูจะเติบใหญ่ศาลพัทยา โอ้มาอย่างเนาะจำเลย จำเลยต้องมีทีเด็ดสิถึงได้มาเออมาจนศาลจะปิดแล้วเนี่ยที่จอดรถเยอะดีจอดใกล้ๆจอดใกล้ๆรปภจะได้ปลอดภัย เออไม่งั้นก็เดี๋ยวโดน โดนตึ๊บโดนตึ๊บโดนแต๊บรปภบอกจอดนั่นแหละ ตัวแฟนว่าจึงได้ จึงรอยมาได้ทุกวัน เป็นจำรถได้เด้โอ้ยคันนี้ตัวที่มาประกันตัวมือนันยานก็ถือกระเทือบไก่ สอหอไปเอามาเป็นบ่ยายแม่นค่ะจำได้เนาะมือนี้มาเอาอย่างอ่ะมาจุละมาจุละเออ สอหอจำได้เลยโอ้มือนี้มาแล้วเนาะ มือนั่นโอ้ยเขาสิถากระเทือบบ่เปิดกระจกจังหน่อยเด้อค่ะสอหอเดี๋ยวมา มาเอาเอกสารข้าวเดียว เดี๋ยวมันจำได้นะปะ เอฟ ซี สำนีกันเด้อ ชิปาไปฟาวมา ถือนี่ไปนั่เอาเอกสารไปนั่